สวัสดีค่ะสจเองค่ะ วันนี้สจจะพา ทุกคนมาปลูกพริกนะคะ เนี่ยค่ะสจกำลัง ผสมดิน ดินก็ ดินในสวนผักเรานี่แหละค่ะสจจะ ปลูกใส่กระถาง นี่เนาะสจ จะเอาใส่กระถางแล้วก็เอาไปให้ เพื่อนนะคะ เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนสจหรอกเพื่อนแฟน เขาคนเป็นคนชอบกินพริกนะ แต่เขาทำไมปลูกแล้วก็ไม่งามปลูกแล้วก็ไม่ขึ้นปลูกแล้วสจเคยเอาไปให้เขาอ่ะเขาไปปลูกที่ ใต้ต้นไม้เนาะสจก็เลยเงือดไหล ต้นงามๆเอาไปให้ก็ ของสจนี่ขึ้นเต็ม ของเขาไม่เห็นขึ้นไปไหนเลยสจก็ มีกระถางสองกระถางอันนี้จะใส่ พริกนะ แล้วอันนี้จะใส่ ไม่ใช่สิปลูก อะไรสักอย่าง แมงลักหรือโหระพาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เงือดไหล ปลูกเอาพริกไปปลูกเอาไปปลูกใต้ต้นไม้โอ้ย ชอบกินพริก <laughs> แต่ไม่รู้จักปลูก เนี่ยคนส่วนมากเขาก็ ที่นี่เนาะ ไม่ใช่ว่าคนไทยหรอกคนไทยเก่งอยู่แล้ว คนเอเชียเก่งอยู่แล้ว ปลูกผักปลูกอะไรแต่ฝรั่งนี้เขา โตมาแบบ อะไรอ่ะสจพูดไม่ถูก น้องชายแฟนก็เหมือนกันนะพอสจปลูก ผักอะไรประมาณนี้แหละซูกินี่หรือเปล่าขนาดผักประเทศเขานะซูกินี่อ่ะ เขายังบอกว่าเขาไม่เคยเห็นต้นซูกินี่มาก่อนเลยว่างั้นโอ้ยงึดไหลสจก็เลยเป็นปลื้ม อย่างน้อยก็ทำให้เขาได้เห็นนะว่า นี่แหละต้นซูกินี่ <laughs> งึดไหลงึดไหล นี่แหละค่ะไม่ได้มานินทาเขาดอกอันนี้มันเรื่องจริงเนาะ เห็นไหมยาสจก็ สจก็เอาหญ้าไปตากแดด ให้มันแห้งเด้อ ถ้าไม่แห้งสจปลูกผักตายถ้าหญ้าไม่แห้งนะ ก็ปลูกแบบนี้แหละค่ะ ก็เอาหญ้ามาตากไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเอามาผสมดิน นี่แหละค่ะสจต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่าสารเคมีมันเข้าไปในเล็บสจ ที่สจทำความสะอาดตู้อบ เจ็บมางั้น ปวดแสบปวดร้อนโอ้ยเลยต้องใส่ มันไม่ถนัดจริงๆนะสจน่ะใส่ถุงมือเนี่ย ทุกคนบอกโอ้ยใส่ถุงมือน้อย เป็นผู้หญิงผู้หยังว่างั้นสจก็อยากใส่อยู่มันไม่ถนัดเถาแล้วดาจักจะเอาอะไรมากมาย ขายออกแล้วเนาะถ้าเป็นละอ่อนละอ่อนก็พอคืออยู่เนาะ <laughs> เมาส์มอย อันนี้เพิ่งเลิกงานมา เลิกงานมาแล้วก็เข้าสวนเลย เดี๋ยวไม่ใช่ เลิกงานมากินข้าว ข้าวเที่ยงสจต้มไก่กับใบมะขามนะคะ ใบมะขามก็ต้นน้อยๆนั่นแหละ ต้มไก่แบบบ้านๆ อยากกิน มันก็ไม่อร่อยเหมือนอย่างที่เราอยากกินเนาะ หรือว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนรสชาติไปหมดแล้วอะค่ะ อยากกินอะไรก็อยากกินเหมือนตอนที่เราเด็กๆอะไรเงี้ย ก็ไม่อร่อยอย่างที่ว่าเลยเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วมาเม้ามอยเนาะ เดี๋ยวสจจะพาไปปลูกเนาะ เดี๋ยวหาต้นกล้าก่อน นี่ค่ะสจก็ลืมไปสจว่าจะทำวิดีโอตอนปลูกให้ดูด้านไปขุดมาแล้ว ขุดแล้วก็ใส่เลย ลืมทำวิดีโอ เฮ้ย เพิ่งเลิกงานมานะ สมองกำลังไม่ว่าง <laughs> เฮ้ย ตายแล้ว ตาย จริงๆเลยนี่เด้อพริกสจเป็นลูกเลยเห็นไหมล่ะ เป็นลูกแล้ว นี่ค่ะ ปลูกก็ปลูกแบบนี้เด้ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายหรอก ปลูกพริกสไตล์สจนี่มันเอาดินออกก่อน หลายโพด นี่ค่ะ เอาออก แล้วก็ค่อยใส่ทีหลัง เพราะว่าดินในกระถางมันก็มีอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเด้อสจจิโบกเด้อสจติดตาม คนชื่ออะไรเนาะบาททีนี้ โดน ที่ทำปุ๋ยทำใบไม้ปุ๋ยหมักอะไรประมาณนี้ค่ะ วัยเกษียณอะไรสักอย่างนี่แหละโอ้ยสจก็จำไม่ได้ ติดตามยังไงติดตามจำไม่ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวสจจะ บอกอีกทีเด้อสจจำไม่ได้ลองใครที่ชอบหรือว่ารักในการปลูกนะ ไปติดตามเกี่ยวก็มักใบไม้มักปุ๋ยมักอะไรประมาณเนี้ยทำดินเนี่ยอุ้ยดีขนาด ผักสจก็ งามก็เพราะ ติดตามคุณดอนเนี่ยแหละค่ะ โดนวัยเกษียณน่าจะใช่โดน จำไม่ได้ ขอโทษหลายๆเดี๋ยวสจจะบอกอีกที นี่ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมล่ะ พริก sweet basil สจก็เอาใบโหระพา ต้นโหระพาใส่ลงไปให้เขาต้นนึง นี่ค่ะ เนี่ยสจก็ขุด เนี่ยค่ะบาซูตรงนี้นี่ ขุดเอาในนี้เนี่ย เห็นไหมรอยขุดตรงนู้นนู่น เอามาปลูก ดีกว่าทิ้งให้คนอื่นเขาได้กิน นี่เห็นไหมรอยปลูกเห็นไหมต้นงามๆสจก็ขุด ออก โอ้ย โอเคเนาะค่ะ ขุดออกใส่ไปแล้วเรียบร้อย นี่แหละมีลูกแล้วเห็นไหมปลูกวันเดียวได้กินลูกมีที่ไหนหาที่ไหนได้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สจก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ